น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ ในสารคดีชุด แปดสิบสี่ กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกที่จัดสร้างขึ้นในโอกาสปีสิ่งแวดล้อมอาเซียนเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นั้น ด้านหน้าเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระรูปสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมกับอักษรพระปรมาภิไธย พปร ภายใต้พระมหามงกุฎและอักษรพระนามาภิไธยสกภายใต้มงกุฎขัตติยราชนารี ด้านหลังมีสัญลักษณ์ปีสิ่งแวดล้อมอาเซียนกับข้อความว่า ปีสิ่งแวดล้อมอาเซียน พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด สะท้อนเจตนารมณ์ของกลุ่มสมาชิกประเทศอาเซียน ซึ่งในเวลานั้นมีไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ บรูไน และเวียดนาม ที่ต้องการกระตุ้นให้ภูมิภาคนี้ร่วมมือกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อมและให้การศึกษา รู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าถูกวิธี และไม่เบียดเบียนธรรมชาติ เพราะตระหนักดีว่ามนุษย์เป็นทั้งผู้สร้าง ผู้ให้ ผู้ทำลาย และแน่นอนว่า มนุษย์นั่นเองที่ได้รับผลกระทบจากความเสื่อมโทรมนั้น ผลจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยียิ่งรุดหน้าขึ้นเท่าใดก็ยิ่งส่งผลกระทบต่อสภาวะแวดล้อมมากขึ้นเท่านั้น และเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้สมาชิกกลุ่มประเทศอาเซียน ขยายความร่วมมือในการอนุรักษ์ธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพให้กว้างขวางออกไป ด้วยตระหนักดีว่าคือวิถีทางหนึ่งของการปกป้องและอนุรักษ์มรดกทางธรรมชาติท่ามกลางปัญหาสิ่งแวดล้อมที่นับวันจะเพิ่มความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น